สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เอ็ม เอฟ ซี Industrial หรือ เอ็ม ไอ ที ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท Country Group Development ร่วมกับบลจ. เอ็ม เอฟ ซี เปิดตัวทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เอ็ม เอฟ ซี Industrial โดยเป็นทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กองแรกในประเทศไทยที่ลงทุนสินทรัพย์ในต่างประเทศ ลงทุนในหุ้นสามัญของ เอ พี ยู เค จำกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ พี ยู เค เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินและอาคารประเภทคลังสินค้าที่ใช้ประโยชน์ เป็นศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center รวมถึงส่วนควบงานระบบต่างๆ โดยมีพื้นที่ให้เช่ารวม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร และทรัพย์สินตั้งอยู่ที่เขตชาลตัน กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ นโยบายการลงทุนกองทรัสต์เข้าลงทุนครั้งแรกโดยการซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัท เอ พี ยู เค จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้น รวมเป็นเงิน สิบหกจุดเก้าศูนย์ ล้านปอนด์ คิดเป็นสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท ซี จี ดี Digital Partner ในฐานะเจ้าของทรัพย์สินโดยบริษัท เอ พี ยู เค มีสำนักงานตั้งอยู่ที่ Aston Court ทั้งนี้ทรัพย์สินที่บริษัท เอ พี ยู เค เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินอาคารโกดังคลังสินค้าจำนวนหนึ่งหลัง ปัจจุบันทรัพย์สินได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์ข้อมูล Data Center ได้แก่ศูนย์ข้อมูล C หรืออาคาร Unit C ณ วันที่กองทัพเข้าลงทุนบริษัท เอ พี ยู เค มีเงินกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศในจำนวนเงิน เก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ซึ่งปัจจุบันได้จัดหาผลประโยชน์โดยการปล่อยเช่าพื้นที่ระยะยาวให้แก่ผู้เช่าคือบริษัท บี ไอ เอส จำกัด ซึ่งเป็นผู้เช่าทรัพย์สินทั้งหมด โดยมีระยะเวลาสัญญาเช่าถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองห้าเจ็ดหก ข้อมูลของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่บริษัท เอ พี ยู เค เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ประกอบด้วยที่ดินอาคารที่ตั้งอยู่ในที่ดิน ตลอดจนส่วนควบและสิ่งติดตรึงของอาคารดังกล่าว พร้อมอุปกรณ์และงานระบบที่จำเป็นซึ่งติดตั้งอยู่ภายในอาคาร เพื่อการใช้งานเป็นศูนย์ข้อมูล ซึ่งปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์ข้อมูล ได้แก่ศูนย์ข้อมูล C หรืออาคารยูนิต C โดยอาคารดังกล่าวก่อสร้างเมื่อปี พศ สองห้าสี่สาม จากนั้นได้ถูกปรับปรุงและพัฒนาเป็นอาคาร Data Center ในปี พศ สองห้าห้าหนึ่ง โดยภายในอาคารจะมีห้องเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด สาม ห้อง ได้แก่ห้องเซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเป็น tier สาม ทั้งหมด โดยห้องเซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง และ สอง เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหนึ่ง ส่วนห้องเซิร์ฟเวอร์ สาม เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าห้าห้า ทั้งนี้อาคารยูนิต C มีพื้นที่รวมทั้งหมด ส สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร อัตราค่าเช่าปัจจุบันอยู่ที่ปีละ สองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาท โดยคู่สัญญาตกลงให้มีการปรับขึ้นค่าเช่าเมื่อถึงกำหนดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ของปี สองห้าหกหนึ่ง พศ สองห้าหกหก สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตามลำดับ ตารางแสดงรายละเอียดอัตราค่าเช่าทรัพย์สินของกองทัพ ค่าเช่ารายปี และอัตราการปรับเพิ่มขึ้นของค่าเช่า สรุปสาระสำคัญของสัญญาสินเชื่อ จำนวนวงเงินกู้ เก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ อัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละห้าต่อปี ประโยชน์จากการกู้ยืมผู้จัดการกองทัพมีความเห็นว่าการกู้ยืมเงินเพื่อใช้สำหรับลงทุนในทรัพย์สินที่กองทัพเข้าลงทุนครั้งแรก และการกู้ยืมเพื่อปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหน่วยทัศน์ เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าต้นทุนในส่วนของผู้ลงทุน ส่วนการกู้ยืมเงินนั้นจะส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินเฉลี่ยของผู้ลงทุนต่ำลง ดังนั้นการมีแหล่งเงินทุนจากการกู้ยืมจะทำให้ผู้ถือหน่วยทัศน์ได้รับประโยชน์จากผลตอบแทนที่มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนในทรัพย์สิน โดยใช้เงินที่ได้รับจากการเสนอขายหน่วยทัศน์แก่นักลงทุนเพียงอย่างเดียว นอกจากนั้นหากกองทัพยังมีวงเงินกู้ยืมเหลือสำหรับใช้ในการปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ของกองทัพในอนาคต และจะสามารถช่วยให้กองทัพมีแหล่งเงินทุนอื่น นอกเหนือจากรายได้จากการดำเนินงานของกองทัพ เพื่อนำมาใช้ปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ของกองทัพได้ทั้งนี้ ซี จี ดี เข้าลงทุนผ่านบริษัทย่อย เอ พี ยู เค เนื่องจากเล็งเห็นว่าเป็นการลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพสามารถสร้างผลตอบแทนให้แก่ผู้ลงทุนได้อย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ ซึ่งศูนย์ข้อมูลเป็นธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้ข้อมูล และวิวัฒนาการเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และ ไอ ที สมัยใหม่ และตลาดมีความต้องการพื้นที่จัดเก็บของข้อมูลดิจิตอลเหล่านี้อย่างมากทำให้ศูนย์ธุรกิจข้อมูลมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี นอกจากนี้ประเทศอังกฤษยังเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดศูนย์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรป และศูนย์ข้อมูลที่สถานที่ติดตั้งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างด็อกแลนด์ ยังสามารถคงราคาได้สูงกว่าศูนย์ข้อมูลที่ตั้งอยู่บนพื้นที่อื่นรอบนอก ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายของกองทัพในปี สองห้าหกสอง ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท กองทุนก็ไม่จ่ายปันผล มีการลดทุนมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รวมเป็นเงิน หนึ่งจุดสามศูนย์ บาท ปัจจุบันพา แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท ความเสี่ยงในการพึ่งพิงผู้เช่ารายเดียวและความสามารถในการชำระค่าเช่า ทรัพย์สินที่กองทัพเข้าลงทุนได้ปล่อยเช่า เหมาพื้นที่แก่ผู้เช่าเพียงรายเดียวคือบริษัท บี ไอ เอส ซึ่งทำให้แหล่งที่มาของรายได้ของกองทัพมาจากผู้เช่ารายเดียว กองทัพจึงอาจมีความเสี่ยงจากการพึ่งพิงผู้เช่ารายเดียว หากผู้เช่าดังกล่าวไม่สามารถชำระค่าเช่าเนื่องจากปัญหาด้านการเงินของผู้เช่า อาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของกองทัพและผลการดำเนินงานของกองทัพอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ดีถึงแม้กองทัพจะมีผู้เช่าเพียงรายเดียว แต่ด้วยลักษณะการดำเนินธุรกิจของผู้เช่า คือผู้ให้บริการจัดการข้อมูลแก่ลูกค้า ซึ่งลูกค้าที่ใช้บริการผู้เช่ามีหลากหลายในด้านธุรกิจและมีจำนวนมากราย จึงถือเป็นการกระจายความเสี่ยง ด้านรายได้ของผู้เช่าและเปรียบเสมือนกองทัพได้กระจายความเสี่ยงลูกค้าผ่านผู้เช่าอีกทอดหนึ่ง ทั้งนี้ในระยะเวลาที่ผ่านมาผู้เช่ามีประวัติการชำระค่าเช่าที่ดี ไม่เคยผิดนัดชำระค่าเช่าและชำระค่าเช่าครบตามจำนวนทุกครั้ง นับแต่ทำสัญญาเช่านอกจากนี้การชำระค่าเช่าของผู้เช่า เป็นการชำระค่าเช่ารายไตรมาส ดังนั้นในหนึ่งปีผู้เช่าจะชำระค่าเช่าเพียงสี่ครั้ง และจะชำระก่อนที่จะใช้ทรัพย์สินทำให้กองทัพลดความเสี่ยง และความถี่ในการผิดนัดการชำระค่าเช่า จากปัจจัยและลักษณะการดำเนินงานตามข้างต้น สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการพึ่งพิงผู้เช่ารายเดียวและความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระค่าเช่าได้ในระดับหนึ่ง ความเสี่ยงในการยกเลิกและไม่ต่อสัญญาทรัพย์สินที่กองทัพเข้าลงทุนมีสัญญาเช่าระยะยาวถึง ยี่สิบห้า ปี โดยผู้เช่ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าได้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เพียงครั้งเดียว ทั้งนี้ในกรณีที่สัญญาเช่ามีการยกเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนดอายุสัญญา หรือในกรณีที่สภาพตลาดมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้เช่าให้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในสัญญาเช่า ซึ่งเงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนดังกล่าวอาจมีเงื่อนไขที่เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อกองทัพน้อยลงหากเปรียบเทียบกับสัญญาเช่าที่ได้ทำไว้ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามการดำเนินงานตามปกติของธุรกิจศูนย์ข้อมูลเป็นธุรกิจที่มีลักษณะเฉพาะ คือมีค่าใช้จ่ายแรกเข้าจำนวนมากในรูปของค่าพัฒนาพื้นที่ ค่าติดตั้งระบบและอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นอุปกรณ์หลักและส่วนควบ รวมการลงทุนทั้งหมดที่กล่าวมา และทรัพย์สินอื่นที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมถือเป็นมูลค่าสูงมาก เพื่อใช้เป็นศูนย์ข้อมูลที่รองรับความต้องการของลูกค้าหลากหลายธุรกิจ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายของผู้เช่า ดังนั้นด้วยลักษณะธุรกิจศูนย์ข้อมูลที่ต้องดำเนินการด้วยการให้บริการอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา การที่จะเปลี่ยนทำเลที่ตั้งของศูนย์ข้อมูล จะต้องมีการวางแผนอย่างรัดกุมและมีศูนย์สำรองล่วงหน้าที่ดี และต้องมั่นใจว่าการย้ายสถานที่จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับข้อมูล ที่มีผู้เก็บสำรองไว้กับศูนย์ข้อมูล ปัจจัยต่างๆข้างต้นรวมถึงค่าใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อการเป็นศูนย์ข้อมูลที่สูง เป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้เช่าต้องพิจารณาอย่างหนักในการตัดสินใจที่จะยกเลิกหรือไม่ต่อสัญญาเช่า ปัจจุบันบริษัท เอ พี ยู เค มีรายได้เป็นเงินสกุลปอนด์สเตอร์ลิงอังกฤษ และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเช่นค่าบริหารอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคำนวณจากรายได้จากการดำเนินงานสุทธิ รวมถึงค่าบริหารจัดการบริษัท ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย และเงินกู้ ล้วนเป็นเงินสกุลปอนด์อังกฤษ จึงเป็นการจัดการความเสี่ยงโดยธรรมชาติ หรือ Natural Hedge ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ดีในปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมาประเทศสหราชอาณาจักรยังอยู่ระหว่างกระบวนการขอแยกจากสหภาพยุโรป ส่งผลให้สภาวะเศรษฐกิจอยู่ในภาวะชะลอตัว ส่งผลให้มีการอ่อนค่าของเงินสกุลปอนด์และยังคงมีความผันผวนอย่างต่อเนื่องในระหว่างที่ยังคงอยู่ในกระบวนการนี้ ดังนั้นกองทัพอาจได้รับผลกระทบจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ในการจ่ายผลตอบแทนเข้ากองทัพเป็นสกุลเงินบาท และมีผลกระทบต่อการวัดมูลค่าเงินลงทุน และบันทึกยอดขาดทุนสะสมทางบัญชีของกองทัพ รวมทั้งส่งผลต่อความสามารถในการจ่ายผลประโยชน์ ตอบแทนในรูปแบบเงินปันผล ถึงผู้ถือหน่วยทัสตามปกติ รวมทั้งมูลค่าทรัพย์สินและอัตราผลตอบแทนในรูปเงินบาทที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ ทั้งนี้กองทรัสต์มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนในส่วนรายได้จากเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัท เอ พี ยู เค โดยใช้เครื่องมือทางการเงินได้แก่ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าอัตราแลกเปลี่ยน เพื่อลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนที่อาจเกิดขึ้นได้จากการลงทุนในต่างประเทศ ครับ ข้อมูลทั่วไปของมิตร ก็มี พี แนฟ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่า มี แนฟ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด บาท มิตรก็มีพายอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทคันทรีกรุ๊ปดีเวลลอปเมนต์ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิด วัน Property เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นางลักษณี ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นางสุธี สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิด วัน Property สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สอง บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง บาท ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ